ข้าวอร่อยมาก
ครับ
แล้วข้าวมีน้ำหนัก
อืม
เยอะมาก นี่ตอน
ต่างกันหลายกับเคมีแม่นบ่ครับแม่
ต่างกันมากเลย
ครับ
แล้วก็ต้นทุนเราก็ไม่เสีย
ครับ
เราเสียแค่ไข่ใบหนึ่ง น้ำปลาช้อนหนึ่งเราก็ได้จุลินทรีย์7ขวดเนี้ย
ครับ
ถ้าเกิดเรามีสวนสักที่หนึ่ง เราจะมีพื้นที่สีเขียว แถวนี้ใส่เห็ดหมดเลย
ครับ <chuckles> เดี๋ยวถ้าเห็ดระโงกออก
<chuckles>
อย่าลืมให้ผมเข้ามาอัปเดตเด้อครับแม่เด้อ
เชิญเลยค่ะ เชิญยินดี
ครับ
ยินดีเลยค่ะ ยินดีต้อนรับเลย
ครับ ขายอยู่บ่ครับแม่กล้วยครับ
ขายค่ะเราก็ขายหวีละ15
ครับ
บาท เนี่ยตัดได้แล้วลูกใหญ่
ครับ
น่ากิน
ฝากเบอร์จักหน่อยนะครับแม่จำเบอร์ได้อยู่บ่ครับ
ค่ะ เบอร์นะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะมาเที่ยวชม ยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับ
ครับ
แล้วก็เบอร์โทรถ้าอยากจะโทรมาคุยมาอะไรก็ 096-395-1351 นะคะ
ครับ หรือเฟซบุ๊กมีอยู่บ่ครับแม่
Facebook มีค่ะ เข้าไปในหัสยาใจดี
อ๋อ คุณแม่หัสยาใจดี
ค่ะ ค่ะ แล้วก็จะเจอเป็นภาษาอังกฤษนะคะอย่างปลาใครจะมาแบบว่า
ครับ โอ้
enjoy เนาะ
ครับ
อยากมาแบบออกกำลังกาย exercise บ้างก็มาเลย
ครับ
คือเอาเบ็ดมาอันนึง แล้วก็หาเหยื่อหาอะไรมา พอตกได้ก็ชั่งเป็นกิโล
อืม
50 บาท จะเอามากี่คันก็แล้วแต่
โอ้
แต่ว่าขออย่างเดียวอย่ามาเหยียบตะไคร้เหยียบอะไรโอเค <laughs> ของในนี้ทานได้หมดเลยค่ะทานได้รับรอง
ครับ ครับ <laughs> อืม ครับ ครับ เดี๋ยวขออนุญาตชิมมั้งครับพี่น้องเอ้ย
ไม่ มีสารพิษ
หวานๆอมเปรี้ยวเนาะแม่เนาะ
ค่ะหวานๆเปรี้ยวๆ
อร่อยครับ
อร่อย
ครับ
ปุ๋ยหมักเราก็จะหมักปุ๋ยขี้งัว
อืม
ขี้งัว แล้วก็แกบดำแล้วก็ใบไม้
ครับ ครับ โอ้
คนแก่ดูแลก็ได้ประมาณนี้ค่ะ
ครับแม่
ตัดหญ้าเอง
ตัดหญ้าเอง
พรวนดินใส่ปุ๋ยทำเองหมดค่ะ
ครับ
สองคนตายาย
อืม
ใจรักค่ะ ถึงจะทำได้
ครับ
งานเกษตรมัน ใครจะว่าเหนื่อยก็เหนื่อย แต่ถ้าคนรักก็จะเป็นอะไรที่แบบเหนื่อยแบบมีความสุข
อืม
อยากเชิญชวนให้ทุกๆคนนะคะ ที่มีที่ก็แบ่งปันสัก เอาแค่2ไร่พอ
เอา
ขุดบ่อ
ครับ
ค่ะ แล้วก็ทำคลองไส้ไก่แบบสวยๆสักนิดนึง
ครับ
แล้วเราก็ปลูกของกินเอง เราไม่ต้องไปซื้อผักตลาดกินที่มันมีสารเคมี
ครับ
แล้วเราจะไม่มีโรคประจำตัวใดๆทั้งสิ้น จะมีความสุขในสวน
ครับ
<laughs> ยินดีต้อนรับนะคะ
ครับผมแม่
ค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พบกับผมลุงสอนคนนอนนาพาเลาะ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิงโคกหนองนาโมเดล เป็นอีกหนึ่งโคกหนองนาครับพี่น้องที่ออกแบบได้อย่างสวยงามครับ กิจกรรมก็จะมีการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์เป็นระบบอินทรีย์ทั้งเบิดครับ พิกัดมื้อนี้เป็นแปลงของคุณแม่ อัศยาใจดีครับพี่น้องเอาก่อนอื่นมาทำความรู้จักกับคุณแม่เจ้าของแปลงเพิ่นก่อนครับ ครับผมแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พิกัดตรงนี้บ้านหยังเนาะครับแม่บอกพี่น้องเฮาเนี่ยครับ
โอ้ตรงนี้บ้านหนองกอกนาว่า ตำบลหนองบัวฮีอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
อืมครับแม่ พื้นที่ตรงนี้แม่เฮ็ดโคกหนองนามาจักปีแล้วครับแม่
ปี2ปี 2ปีกับ8เดือนค่ะ
เกือบๆ3ปีเนาะ
เกือบ3ปีค่ะ
ครับย่างจะเข้าปีที่ 3แล้ว
ค่ะย่างจะเข้าปีที่3แล้วค่ะ
ครับ เอาขอย้อนกลับไปเมื่อ4ปีที่ผ่านมาก่อนจะมาเป็นโคกหนองนาพื้นที่ตรงนี้ บอกพี่น้องเฮาเนี่ยครับแม่เป็นลักษณะจั่งใดครับ
โอ้ลักษณะตรงนี้คือเป็นพื้นที่ รกร้างว่างเปล่าเขาไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ทำนาไม่ได้ทำอะไรปล่อยให้มีแต่ป่าหญ้าคาก็เลย
อ๋อ
เห็นว่าพื้นที่สวยๆก็เลยโอเคเราอยากได้ตรงนี้ ก็เป็นเนื้อที่7ไร่
อืม
ค่ะ ก็ มาลงมือทำเพื่อจะมาพักผ่อน <chuckles>
ครับครับ
วัยเกษียณค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ
ตอนนี้คุณแม่อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้65ปีค่ะ
โอ้เข้า65ปีเนาะครับคุณแม่ก็ยังแข็งแรงแล้วก็ทำงานไหวอยู่เนาะครับเนาะ
ค่ะ <laughs> ค่ะออกกำลังกายทุกวันค่ะออกกำลังกายลงอยู่ในสวนตลอดเวลาค่ะ
อ๋อ ครับครับ อืม
คือชอบค่ะชอบที่จะเราจะออกกำลังกายเป็นพื้นที่ที่แบบว่าเศรษฐกิจพอเพียง
อ๋อ
เหลือกินเราค่อยขาย
ครับครับ
ค่ะแบ่งปัน
คือไม่ได้เน้นขายใช่ไหมครับแม่
ค่ะไม่เน้นขายค่ะ
อ๋อเหลือกินจั่งแบ่งขายเนาะ
เหลือกินถึงจะได้ คนข้างนอกถึงจะได้ <chuckles> กินค่ะ <laughs> ค่ะ
ครับ <laughs> ฮะเอาเมื่อก่อนแม่อยู่ไสครับแม่
เมื่อก่อนอยู่อเมริกาค่ะ
อืม
ค่ะมาจากอเมริกา
โอ้แม่อยู่เมืองนอก
ค่ะไป ค่ะไปทำร้านอาหารอยู่อเมริกาก็เกือบ30ปีค่ะ
โอ้ถือว่าเยอะครับแม่ไปใช้ชีวิตอยู่พู้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับเป็นจั่งใดแม่ คือได้มากลับมาอยู่บ้านเราครับแม่บัดนี้
คือความสุขบั้นปลายชีวิต ต้องอยู่เมืองไทยอย่างเดียวค่ะคือความที่ตั้งใจว่ามันเป็นแผ่นดินของเราอยู่ที่ไหนก็ไม่มีความสุขเหมือนบ้านเราน่ะค่ะ
อืม ครับแม่ ครับ ครับอยู่ไสก็บ่มีความสุขคืออยู่บ้านเมือง
ค่ะไม่มี
ครับ
ไม่มีอาหารการกินไม่มีกล้วยอร่อยๆไม่มีขนุนไม่มีมะพร้าวที่ ประเทศไทยอย่างเดียวค่ะ
ครับ
<chuckles>
แล้วความเป็นอยู่เป็นยังไงครับแม่อยู่ที่โน่นครับ
อยู่ที่โน่นก็ถือว่า ถ้าคนไม่มีกิจการอะไรก็ลำบากนะคะลำบากมากแต่
อ๋อ
สู้ชีวิตต่างแดนไม่ได้ว่ามีความสุขเลยเพราะทุกคนจะต้องแข่งขันมีแต่
ครับ
ทำงานกลับบ้านทำงานกลับบ้านจะอยู่แบบนี้
อืม
ค่ะคือ
ครับ
โอกาสที่จะไปพักผ่อนในสวนในอะไรอย่างงี้เราไม่มี
โอ้ไม่มีเลยครับ
ค่ะไม่มี
ครับ
แล้วพอดีพ่อบ้านเนี่ย แกเป็นโรคหัวใจ
ครับ
คือผ่าตัดหัวใจหลายครั้ง แล้วทีนี้อยู่ในออกซิเจนตลอดเวลา
ครับแม่
เราก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเรามีสวนสักที่หนึ่งเราจะมีพื้นที่สีเขียว
ครับ
แล้วเราก็จะได้ ออกซิเจนอย่างดีเลยโดยที่
ครับเราจะได้รับอากาศบริสุทธิ์
ค่ะแล้วตั้งแต่มาเราไม่เคยใช้ออกซิเจนเลย
ครับ อืม
ค่ะตอนนี้ก็แข็งแรง
ครับ
แบบ
คือได้รับออกซิเจนจากธรรมชาติ
ค่ะจากธรรมชาติแล้วก็
ครับ
ตี 5:30เราก็จะออกกำลังกายรอบสวน เดินออกกำลังกายวันละ3รอบหรือ5รอบแล้วแต่โอกาส
อืม ครับ ครับ
ค่ะ
อืม
<chuckles>
คือเว้าง่ายๆก็คือว่าวัยเกษียณแม่นบ่ครับแม่ช่วง
ค่ะ
บั้นปลายเนาะแม่เนาะ
ค่ะบั้นปลายชีวิต
ครับ
คือเราก็มาทำเกษียณตัวเองอยู่ที่เมืองไทยค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
พื้นที่ทั้งเบิด7ไร่นี่แม่เฮ็ดหยังแหน่ครับตอนนี้ครับพาพี่น้องเราย่างเบิ่งแหน่ครับแม่
ค่ะเอานะคะคือ
ครับปลูกพืชหยังแหน่ครับแม่
ปลูกพืชเป็นไม้เศรษฐกิจเราก็จะมียางจะมีอันนี้มะค่าโมงนะคะ
โอ้มะค่าโมง
2 ปีกับ8เดือนค่ะไม้มะค่าโมงค่ะโตไวเนี่ยพื้นที่พวกนี้จะเป็นโซนของไม้มะค่า
ครับ โอ้ใหญ่ไวเนาะแม่เนาะ ครับ ครับ
แล้วก็เราก็จะมีกล้วย
อืม
ค่ะ
มีต้นกล้วยนำ
แล้วอันนี้โกโก้เนี่ย
โอ้
โกโก้นี้เราก็เพิ่งปลูกได้
ครับ
ปีกว่าๆเนาะ
ครับแม่
ปีโกโก้แล้วก็
ครับ
จะเป็นยางนาคือพืช ล้มลุกก็เป็นตะไคร้
ครับ
นะคะเป็น
พืชระยะสั้น
ค่ะพืชระยะสั้น แล้วรอบรั้วเราก็จะมีชะอมทั้งหมดเลย
โอ้มีชะอมทางนั้นก็มี
ค่ะมีหมดเลยค่ะชะอมมีรอบสวน7
ครับ ครับแม่ ครับ
เนื้อที่7ไร่เราจะใส่ชะอมหมด
อืม
ค่ะ
ชะอมนี่ล้อมรอบเลยแม่นบ่ครับ
ค่ะล้อมรอบเป็นสวนเป็นครัวเป็นอะไรล่ะเรียกเป็นรั้วเนาะ
ครับเป็นรั้ว
แล้วอันนี้ก็
อันนี้แม่นหยังล่ะครับแม่
ส้มส้มเขียวหวาน
โอ้ส้มเขียวหวาน
สายน้ำผึ้งค่ะนี่ส้มเขียวหวาน
ครับ ส้มเขียวหวานสายน้ำผึ้ง
แล้วอันนี้ก็เป็น มะ อะไรอะมะยงชิด
ไอ้ โอ้มะยงชิด
ค่ะ
ทางนั้น
นี้กำลังเอามาปลูกใหม่ก็เป็นื
อ ม
ยางนาทั้งหมดเลยค่ะโซนนี้ค่ะ
ครับ ยางนา ครับ
โซนนี้เป็นยางนา แล้วก็โซนนั้นก็เป็นยางนาคือ
ครับ เป็นยางนาทั้งเบิด
ค่ะค่ะถ้าสมมุติอีกสัก3-4ปีเนาะ
ครับโซนนั้น ครับแม่
มันจะเป็นซุ้มที่สวยงามมากืค่ะ
อ ม ครับ
ค่ะ
มันจะเป็น
อันนี้ก็ยางนา
ยางนาทั้งสองข้างเลย
ค่ะสองข้างอันนี้เพิ่งมาปลูกได้ไม่ถึงปีค่ะเนี่ย
ครับ ครับโอ้ก็ถือว่าโตไวครับแม่
ค่ะโตไว
ครับ
ค่ะเนี่ย
ได้ลงเซื้อเห็ดลงหยังอยู่บ่ครับแม่
ลงค่ะลงเชื้อเห็ดคิดว่าปีหน้านี้เห็ดจะเยอะมาก
อืม ครับ
จะมีเห็ดโคน
ครับ
แล้วก็เห็ดอะไรอะเห็ดยางนาน่ะ
ครับเป็นเห็ดระโงก
ค่ะค่ะค่ะใช่เห็ดระโงกเพราะว่าแม่ก็ภาษาไทยก็ไม่แข็งภาษาอังกฤษก็ไม่แข็ง
ครับเป็นเห็ดระโงกครับแม่ <laughs>
<laughs> อันนี้กล้วยค่ะ
โอ้กล้วยครับ
กล้วยนี้เราจะเป็นพันธุ์ของพระเทพ
อืม
มาจากปากช่องนะคะ
ครับแม่
จะเป็นพันธุ์
ครับโอ้ลูกสวยเนาะแม่เนาะ
ค่ะค่ะ
ครับผลผลิตอยู่ในนี่ขายอยู่บ่ครับแม่กล้วยครับ
จะเป็น ขายค่ะคือ้
โอ
ก็มี ชาวบ้านเขาเอาไปกินค่ะมาแบ่งปันเอาไปกินแล้วก็ขายหวีละ15
ครับ ครับ
บาท
โอ้หวีละ15 บาท
ค่ะ
โอ้ถือว่าเป็นราคาแบ่งปันเนาะแม่เนาะ
ไม่แพงเลยค่ะ
ครับถือว่าบ่แพงครับ
แล้วอันนี้ต้นอะโวคาโดค่ะ
อืม
อันนี้อะโวคาโด
ครับอะโวคาโด
ค่ะ อะโวคาโดนี่ก็เพิ่งปลูกได้2
ครับ
ปี
ครับ
ค่ะ2 ปีอันนี้ก็จะเป็น มะนาวค่ะคือจะมีทุกอย่างเลย
ครับ แนวอยู่แนวกินมีเบิดซุอย่างเนาะแม่เนาะ
<laughs> ค่ะมีหมด คือ
ครับ
ก็ตั้งแต่ คุณแม่มาเนี่ย2 ปี 8 เดือนเนี่ย
ครับ
ผักไม่เคยซื้อทานเลยค่ะ
โอ้แม่ปลูกเองอยู่ในนี่
ปลูกเองค่ะปลูกเองอันนี้มะพร้าว
ครับ
ค่ะมะพร้าวนี่ก็2 ปี 8 เดือนค่ะ
ครับ มะพร้าวน้ำหอม
มะพร้าวน้ำหอมค่ะ นี่มะพร้าวน้ำหอมก็คิดว่าปีหน้าอาจ
ครับ อืม
จะได้ชมผล
ครับอาจจะแท่งจันทร์อาจจะเห็นผลผลิตเนาะแม่เนาะ
ค่ะ อาจจะเห็นผลผลิตของเขาค่ะ
ครับ โอ้กล้วยก็มีแต่หน่องามๆ
ค่ะหน่อ
ครับผล
ขายด้วยนะคะ
โอ้ขาย
ถ้าใค
แม่ขายหน่อจั่งใดครับแม่เนี่ย
รอยากจะมาแบ่งปันเอาหน่อไปปลูกเนาะเราก็จะขายแค่20
ครับ
บาทอะ
โอ้หน่อละ20 บาท
ค่ะ20 บาท
ครับ
มาขุดเอาไปเลย
ครับถือว่าบ่แพงเด้อพี่น้องเป็นราคาที่แม่เพิ่นแบ่งปันครับอยู่ในนี้
ไม่ <laughs> แบบแบ่งปันค่ะแบ่งปัน
ครับกล้วยก็หวีละ15 บาท
ค่ะ
ครับหน่อสำหรับหน่อกล้วยก็20ครับ
ค่ะ
ผลผลิตแม่เพิ่นอยู่ในสวนนี่โอ้ลำมาก หลากหลายอย่างครับพี่น้อง
ค่ะ หลากหลายค่ะคือ
ครับ มีทั้งพืชล้มลุก
เราจะปลูกของที่เรากิน
ครับ
ค่ะที่เราชอบ อันนี้ก็จะเป็น มอสเบอรี่ใช่ไหมคะมอสเบอรี่
อ๋อแม่นอยู่ครับแม่
ค่ะ
ครับ
อันนี้เราก็จะปลูกไว้สลับกันเป็นแซม
ครับ
มาเรื่อยๆ พวกนี้ก็จะเป็นคือพื้นที่ไม่ว่างค่ะ
ครับ
จะเป็นของกินทั้งหมดอันนี้ก็
ครับพื้นที่ทั้งเบิด7 ไร่นี่แม่ใส่เบิดเลย
ค่ะอันนี้ต้นกระท่อม
อืมต้นกระท่อม
ใบกระท่อม
ครับใบกระท่อม
ค่ะ <laughs> ต้นกระท่อมนี่รู้สึกจะมีประมาณ10กว่าต้นค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็ แล้วก็ เราอยากให้ปุ๋ยพืชเราดีนะคะ
อีหยังล่ะครับแม่นี่
เราก็ปลูกถั่วเขียวค่ะ
อืม
อันนี้ใส่ถั่วเขียวนะคะ
ครับ
คือ เราเก็บผลผลิตได้เราก็เก็บ ถ้าเก็บไม่ได้ใบเนี่ยเขาจะเป็นประโยชน์ทำให้ดินเราดีค่ะ
โอ้ ครับเอาก็ปล่อยเลยแม่นบ่ครับแม่
ค่ะปล่อยเลย
ครับ
พอเขาออกดอกมาอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยแบบเนี้ย แล้วมันจะมีฝักเราก็เก็บมาไว้ทำถั่วงอกทำอะไรทานค่ะ
ครับ
นี่ก็ต้นมอสเบอรี่ค่ะ
ครับ
เนี่ยพืชผักสวนครัวมีทุกอย่างค่ะ มีทานทุกอย่าง
ครับแม่
นั่นต้นทับทิม
อืม
ค่ะ หัวปลีนี่เยอะมากค่ะ
หัวปีก็ขายบ่ครับแม่
ไม่ขายหัวปลีใครมาก็ให้
โอ้ผู้ใดมาก็ให้แจก
<laughs> ค่ะ
แจกฟรีเลย
แจก ค่ะ แจกฟรี
ครับ
ไปไกลๆแจกฟรีค่ะ
ครับ
ไม่เน้นขายคือ อันไหนที่ให้ก็ให้ค่ะ
ครับอันไหนพอแบ่งได้ก็แบ่งบ่ครับแม่
ไม่ ค่ะแบ่งปันได้
อืมเล็กๆน้อยๆก็
และอย่างปลาใครจะมาแบบว่า enjoy เนาะ
ครับ
อยากมาแบบออกกำลังกาย exercise บ้างก็มาเลย
ครับ
คือเอาเบ็ดมาอันนึง แล้วก็หาเหยื่อหาอะไรมา พอตกได้ก็ชั่งเป็นกิโล
อืม
50 บาท จะเอามากี่คันก็แล้วแต่
โอ้ได้เสียค่าสถานที่อยู่บ่ครับแม่
ไม่เสียค่ะ
บ่ได้เสียค่าเบ็ดค่าหยังก็บ่ได้เสีย
ไม่ได้เสียเลย ค่ะ ไม่ได้เสีย
ครับเพียงแต่ว่าอุปกรณ์พวกเบ็ดพวกหยังต้องหามาเอง
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าขออย่างเดียวอย่ามาเหยียบตะไคร้เหยียบอะไรโอเค
ครับ ครับ <laughs> แม่เพิ่นขอร้องอย่างเดียวว่าแต่บ่มาเหยียบของเนาะแม่เนาะอยู่ในนี่ครับ
<laughs> ค่ะ ใช่
อืม
อย่ามาเหยียบดอกไม้อะไรพวกเนี้ยค่ะ
ครับครับครับ
ค่ะ
ส่วนปลา พี่น้องผู้ใดอยากมาตกผู้ใดเซียนเบ็ดก็เข้ามาตกครับพี่น้อง
ส่วน ค่ะ ค่ะ
ครับตกได้แม่เพิ่นบอกว่าเอาขึ้นมาสั่ง
อันนี้ก็เป็นชมพู่
ครับ
ค่ะ
โลละ50 บาท แล้วแต่ความสามารถ
ค่ะ แล้วแต่ความสามารถค่ะ
ครับ
มาอันไหนที่เขาจะเป็นอาหารเราเนาะ
ครับ
ที่เขา จะเป็นอาหารให้เรา เราก็เอาไปทาน อันนี้ดอกไม้สวยมาก
ครับ
ชอบ
อันนี้เป็นดอกไม้ประดับปลูกไว้เพื่อความสวยงาม
ค่ะดอกไม้ประดับ สวยงาม
ครับแม่
ทุกจุดจะมีดอกไม้มี
ครับ
อันนี้ต้น เชอร์รี่ เชอร์รี่นี่ได้กินแล้วนะคะ ได้ผลิตผล
อืม ครับ
ออกมาเยอะมาก แล้วเก็บกินไป 2-3 ชุดแล้ว <chuckles> นี่ค่ะ
ครับแม่ โอ้เป็นลูกสีแดง
ค่ะ
ครับโอ้ลูกสวยเนาะ
สวย ค่ะ
ครับลูกสวยครับแม่ครับ
อร่อยค่ะ ของในนี้ทานได้หมดเลยค่ะทานได้รับรอง
อืม ครับ ครับเดี๋ยวขออนุญาตชิมมั้งครับพี่น้องเอ้ย
ไม่มีสารพิษ
หวานๆอมเปรี้ยวเนาะแม่เนาะอร่อยครับ
ค่ะหวานหวานเปรี้ยวๆอร่อย
ครับ
เป็นพืชที่ ลูกดกมากนะคะ
ครับ
เนี่ยลูกดกมาก เราจะ คือเราอยากกินอะไรเราก็จะไปซื้อพันธุ์มาแล้วก็มาลงค่ะ
ครับ
อันนี้ก็อะโวคาโด อันนี้ก็ เชอร์รี่อันเดียวกันค่ะ อันนี้ก็เป็นไม้ประดับ อันนี้เขาเรียกอะไรนะคะ
ถ้าเป็นภาษาอีสานเขาจะเรียกใบส้มเสียวครับเนี่ย
ส้มมันเปรี้ยวใช่ไหม
ครับส้มเสียว
ใช่ส้มเสี่ยว
ครับส้มเสียว
ต้นนี้พอเห็นแล้วก็อนุรักษ์ไว้
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวอนาคตจะไม่มีใช่ไหมคะ
ครับ
จะหายาก
ใบจะออกเปรี้ยวๆครับเนี่ย
ค่ะ
ครับ
บางทีก็ทำพริกเกลือมา แล้วก็เด็ดไปกินกับพริกเกลือ
ครับ <laughs>
เพราะชอบที่จะอนุรักษ์ ต้นไม้ ที่พันธุ์หายากนะคะ
ครับ
พันธุ์หายาก อันนี้ก็เป็น สองฝั่ง
จะเป็นมะพร้าว
ค่ะ
ครับเป็นมะพร้าวน้ำหอม
เป็น มะพร้าวน้ำหอมก็ประมาณ300กว่าต้นค่ะ
ครับ
<laughs>
เอาทั้งหมดเลยบ่ครับแม่ในโคกหนองนาเนี่ยบ่ครับ 300ต้น
ค่ะ ค่ะ
ครับแม่พืชผักที่แม่ปลูกอยู่ในนี่ ใส่เคมีหรือว่าเฮ็ดเป็นอินทรีย์ครับแม่
เป็นเกษตรอินทรีย์ แล้วก็ขี้วัว แล้วก็เป็นอินทรีย์น้ำชีวภาพที่เราหมักเอง
อืม โอ้
ค่ะ แล้วก็เราก็จะหมัก อินทรีย์หัวปลี
ครับ
ค่ะ แล้วก็อินทรีย์หน่อกล้วย
โอ้
ค่ะ
ครับ
แล้วก็อินทรีย์น้ำซาวข้าว
ครับ
เนี่ยเราจะมีพวกนี้
ครับ
ค่ะ แล้วก็ยาไล่แมลง เราก็จะไม่ใช้เลย
อืม
เราก็จะใช้พวก ใบสะเดา
โอ้พวกใบสะเดา
ค่ะ ใบสะเดาแล้วก็ใบ น้อยหน่า
อืม
ค่ะ
ครับ
<laughs>
พวกยาปราบศัตรูพืช
เรา ไม่มีเลยค่ะ
โอ้บ่มีเลย
ค่ะ
ครับ
ไม่มี
ครับนี่คือระบบอินทรีย์
ระบบอินทรีย์ 100%ค่ะ
100% เลยแม่นบ่ครับแม่ ครับพืชผักอยู่ในนี่สามารถเก็บกินเลยแม่นบ่ครับแม่โอ
เก็บกินได้เลยค่ะ เดิน้มาเนี่ยเก็บกินได้เลย
ครับ
พืชผลไม้อะไรต่างๆกินได้เลย แล้วน้ำในสระสามารถกินได้
อืม
ไม่มียาฆ่าหญ้า
ตรงนี้ก็จะเป็นคลองใส่ไก่
ค่ะ
แม่เพิ่นก็จะลอก เอาเกาะกลางเนี่ยแม่ปลูกหยังแหน่ครับแม่คือหลายๆอย่างอยู่ครับเนี่ย
เกาะกลางนี่มีข่าเหลือง
โอ้นี่ข่าเหลือง
แล้วก็ยางนาค่ะ
ครับยางนา
ค่ะ ตอนนี้ยังไม่ได้ตัดหญ้า
ครับปลาก็มีตัวแม่
<laughs> ปลาเยอะมากค่ะ ปลานี่ไม่รู้กี่หมื่น
ครับ
ในคลองเนี้ยจะมีปลาตะเพียน ปลานิล
ครับ
ค่ะปลาดุกปลาช่อน
ครับ
มีปลากระโห้
อืม
อ่าฮะมีเยอะ
ครับ
มีหลายสายพันธุ์
อืมตรงนี้ก็เป็นไผ่โอ้ไผ่หยังครับแม่นี่ครับ
ค่ะ อันนี้เป็นไผ่ซางหม่นนะคะไผ่ซางหม่น
ไผ่สร้างมูล
ค่ะเพื่อหน่อเราก็ทานได้ค่ะหน่อเนี่ยเอามาทำอาหารก็อร่อยหวาน
ครับ อืมรสชาติออกหวานบ่ครับแม่
แล้ว ค่ะลำต้น เราสามารถที่จะเอามาสร้างบ้านสร้างกระท่อม
อืม
สร้างอะไรได้หมดเลยค่ะเพราะว่าเขาเป็นไผ่ที่แข็งแรงมาก
ครับครับ โอ้
ค่ะ
ครับได้พันธุ์มาจากไสเนาะครับแม่
พันธุ์ก็สั่งซื้อใน YouTube
อืม
ค่ะ
ครับ
แล้วเราก็ไปคือเราค้นหาพวกที่จะมาปลูกเนี่ยเราค้นหามาประมาณ10ปี
ครับ
ค่ะที่เราดูแบบศึกษามาก็10กว่าปีค่ะก่อนที่เราจะ
อืม ศึกษาแล้วก็ก่อนจะเอามาปลูก
ค่ะที่เราจะมาลงตรงนี้เนี่ย
ครับ อืม
ไผ่ซางหม่นทั้งนั้นเลยค่ะ
ครับ
เป็นไม้ที่แข็งแรงมาก
ครับ
เราเพราะว่าอนาคตข้างหน้าไผ่ป่าเราจะไม่มีใช้แล้วนะคะ
ครับ
แถวนี้ อันนี้ไม่ได้ทำนาเลยค่ะ
อืม
อันนี้คือ จะเป็นระบบของ พืชผักสวนครัวแล้วก็
ครับแล้วก็เป็นที่อยู่อาศัยนำ
ที่อยู่อาศัยแล้วก็เป็นพืชเศรษฐกิจ
ครับ ครับ
อย่างเงี้ยค่ะยางนาอันนี้โตเร็วมาก
ครับ
ยางนาแล้วก็ไม้สัก
อีกประมาณปีหรือ2ปีหรือปีหน้าจะเห็นเห็ดแล้วบ่จักแม่
ค่ะ
ครับ
คือใส่หมดแล้วค่ะแถวนี้ใส่เห็ดหมดเลย
ครับ <chuckles> เดี๋ยวถ้าเห็ดระโงกออก
<chuckles>
อย่าลืมให้ผมเข้ามาอัปเดตเด้อครับแม่เด้อ
เชิญเลยค่ะเชิญยินดียินดีเลยค่ะยินดีต้อนรับเลย
ครับ ครับ
แล้วก็มาเอาไปทานด้วยคือเห็ดเนี่ยขึ้นเยอะมาก
ครับ
แต่แม่ไม่รู้จัก
อืมเป็นเห็ดธรรมชาติ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เป็นเห็ดธรรมชาติ ทุกอย่างที่อยู่ในสวนเราเนี่ยอย่างนี้กินได้เลยค่ะ
ครับ
อืม
บ่เป็นอันตรายเนาะแม่เนาะ
ไม่มีอันตรายค่ะยาฆ่าหญ้าไม่มียาฆ่าแมลงไม่มี
ครับ ครับ
ทุกอย่างเราทำแบบออร์แกนิกค่ะ
ครับ
อยากจะกินพืชเป็นยาไม่อยากกินยาเป็นอาหารค่ะ <chuckles>
อืมไม่อยากกินยาเป็นอาหาร
ค่ะ <chuckles> ก็คนแก่ดูแลก็ได้ประมาณนี้ค่ะ
ครับแม่โอ้ก็สุดถือว่าสุดยอดแล้วครับแม่
<chuckles> ค่ะ <chuckles> เพราะใจรัก
แม่เฮ็ดเองทุกอย่างเลยบ่ครับอยู่ในนี้ครับ
ค่ะทำเอง ตัดหญ้าเอง
อืม ตัดหญ้าเอง
พรวนดินใส่ปุ๋ยทำเองหมดค่ะ
ครับ
สองคนตายาย
อืม
<chuckles>
เฮ็ดปุ๋ยเฮ็ดหยังแม่ก็เฮ็ดเองบ่ครับแม่
ทำเองค่ะจุลินทรีย์อะไรก็ทำเองหมด
ครับเฮ็ดปุ๋ยอินทรีย์เฮ็ดจุลินทรีย์แม่หมักเองเฮ็ดเองเลย
ค่ะ ค่ะทำเองหมดเลย
ครับถือว่าสุดยอดครับคุณแม่วัย 65ปี
<chuckles> ค่ะ <chuckles>
ครับ
เพราะ ใจรักค่ะถึงจะทำได้
ครับ ใจรักจึงเฮ็ดได้เนาะแม่เนาะครับถ้าบ่มีใจ
ค่ะถ้าใจไม่รัก
รักในด้านเกษตรก็เฮ็ดบ่ได้ครับ
ค่ะทำไม่ได้ค่ะทำไม่ได้เพราะว่า
ครับ
งานเกษตรมัน ใครจะว่าเหนื่อยก็เหนื่อย แต่ถ้าคนรักก็จะเป็นอะไรที่แบบเหนื่อยแบบมีความสุข
อืมเมื่อยแบบมีความสุข
ค่ะ มีความสุขมากๆ
ครับ
ได้ออกกำลังกายเหงื่อออก
ครับ
แล้วเราก็เข้าไปอาบน้ำอะไรก็จบ
ครับ
แต่ละวันค่ะ
ครับ
65 ปีไม่มีโรคอะไรเลยค่ะไม่เคยไปหาหมอ
ครับ อืม
ค่ะ
ตั้งแต่แม่มาอยู่ที่นี่
หน้ามืดวิงเวียนความดันไม่มี
ครับ
ค่ะ
แบบ
ส่วนมากแม่จะดูแลสุขภาพ จะไม่ทานเนื้อสัตว์มาตั้งแต่เกิด
อืม โอ้
ค่ะ จะเนื้อหมูไก่เนื้อจะไม่ทาน
ครับ
ค่ะ จะทานผักเป็นอาหารพื้นคือทานผักกับปลา
ครับ
ค่ะ แล้วก็กุ้งอะไรเนี่ยทานค่ะ
ครับ
แต่ไม่เนื้อสัตว์ <chuckles>
ครับ คือแม่รักษาสุขภาพได้เนาะ
ค่ะ รักษาสุขภาพ
ครับ 65 ปีแม่ก็ยังแข็งแรง
ค่ะ
ครับ มาอยู่เมืองไทยก็มาบุกเบิกมาเฮ็ดโคกหนองนา
ค่ะ <chuckles>
ครับ สุดยอดอีหลีครับคุณแม่
ค่ะอยากเชิญชวนให้ทุกๆคนนะคะ ที่มีที่โอเค ทุกคนที่เนี่ยคนรวยนะคะ เพราะว่ามีที่ดินเยอะ
ครับ
ก็แบ่งปันสัก เสียดาย โอเค เอาแค่2ไร่พอ
เอาแค่2ไร่
ค่ะ 2ไร่เนี่ยเราทำดีๆ ขุดบ่อ
ครับ
ค่ะ แล้วก็ทำคลองไส้ไก่แบบสวยๆสักนิดนึง
ครับ
แล้วเราก็ปลูกของกินเอง เราไม่ต้องไปซื้อผักตลาดกินที่มันมีสารเคมี
ครับ
แล้วเราจะไม่มีโรคประจำตัวใดๆทั้งสิ้น ตอนนี้แม่มาอยู่เมืองไทยแม่ไม่เคยซื้อผักตลาดกิน เพราะแม่กลัว
ครับแม่
<chuckles>
ครับ
ค่ะ งั้นทริปนี้เอาแค่นี้ได้ไหมคะ
ครับแม่ ครับผมวันนี้ขอบคุณแม่หัสยาใจดีครับ
นะคะ ค่ะ
คุณแม่ที่พามาเบิง
ค่ะ
โคกหนองนาสวยๆงามๆครับแม่
ยินดีต้อนรับเลยค่ะ
ครับผมเอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ผมกับคุณแม่หัสยาขอลาพี่ลาน้องไปก่อนครับ
<chuckles> ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณคร
สวัสัดีค่ะ
บแม่
<chuckles>